สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Popklin นะคะก็จะพามาดู skywalk นะคะ skywalkร้านอาหารนะคะที่วัดเขาตะแบงนะคะ เพราะว่าเราอะเข้าไม่ถึงสะพานกระจกนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก คนเป็นหมื่นเลยนะคะ เราก็เลยมา skywalk ร้านอาหารแทนนะคะ ก็ชิมลางไปก่อนนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามเรานะคะ กด Subscribe ให้เรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เราก็ทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถือเป็นการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ ก็ชิลๆเดินแถวๆบ้านเรานะคะ จุดประสงค์นะคะในการทำคลิปของเรานะคะ ก็คือการท่องเที่ยวนะคะ เพราะเราก็ต้อง enjoy นะคะ ผ่อนคลายอยู่แล้วนะคะ เราก็จะต้องไปนะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะ เราจะได้ไม่เครียดนะคะ เราก็ทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเราก็ต้องออกไปเที่ยวทุกวันอาทิตย์ และเราก็จะนำคลิปการท่องเที่ยวของเรานะคะ มาลงให้ดูนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อ่าตั้งใจอยู่นะคะ ตั้งใจทำอยู่นะคะ ก็ถือซะว่าเออดูเป็นแนวทางแบบดูเพลินๆไปนะคะ แบบไม่มีอะไรจะดูก็กดมาดูช่องเราก็ได้นะคะ ก็เป็นแนะนำสถานที่ต่างๆ ก็ดูเอาไว้นะคะ เพื่อทุกคนอยากไปก็สามารถที่จะไปได้นะคะ จะได้มีแนวทางนะคะ ว่าไปแล้วจะเจออะไรบ้างนะคะ ทางช่องเรานั้นนะคะ ก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายหรอกนะคะ ก็ทำคลิปสนุกๆไปนะคะ เป็นการท่องเที่ยวในประเทศไทย ไทยช่วยไทยนะคะ ถ้าคนไทยนะคะไม่เที่ยวประเทศไทย แล้วใครจะช่วยเรานะคะ เป็นการสนับสนุนธุรกิจในท้องถิ่นนะคะ ก็ไปเที่ยวกัน จะได้เงินสะพัดนะคะในประเทศไทยนะคะ พูดถึงนะคะความประทับใจในวัดเขาตะแบกนะคะ ที่ทำให้เรานะคะมาทำบุญได้ถึงสามครั้งแล้วนะคะ ก็เพราะว่าวัดนะคะตั้งอยู่บนภูเขานะคะที่สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ก็ทำให้เราอะสามารถที่จะเดินไปเส้นทางธรรมชาตินะคะ เดินขึ้นไปลัดเลาะไปเจอแบบต้นไม้ต้นเฟิร์นนะคะ ก็ไปเจอก้อนหินใหญ่ๆโขดหินสวยๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ก็ไปเจอแบบธรรมชาตินะคะ ก็ทำให้เราอะชอบมากเลยนะคะ แล้วก็ก็ขึ้นไปบนบันไดนะคะ ก็ไปชมวิวข้างบนนะคะ ที่เป็นโบสถ์บนยอดเขานะคะ ก็จะเป็นวิวที่สวยงามมากนะคะ แล้วก็สะพานนะคะ สะพานสีขาวนะคะ ก็เป็นวิวธรรมชาติที่สวยงามแบบ แบบบรรยายไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็มีการบริการที่ดีนะคะ พูดจาไพเราะอ่อนหวานนะคะ พูดดีกับคนที่มาทำบุญนะคะ ก็มาซื้อทองก้อน ทองแผ่น ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ไปไหว้พระ เราก็มาซื้อมาทำบุญกันนะคะ ก็ได้เที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ แล้วเราก็ได้ทำบุญด้วยนะคะ มันก็ได้สองเด้งเลยนะคะ มันได้เที่ยวได้ทำบุญมันครบมากเลยนะคะ แล้ววันที่เราไปนี่ก็เป็นวันพ่อนะคะ เราก็จะไปทำบุญนะคะ เราไปครั้งแรกนะคะ ไปวันอาสาฬหบูชานะคะ ก็ไปทำบุญ แล้วก็ไปทอดกฐิน ไปอ่าเททองหลวงพ่อโสธรนะคะ ไปไปร่วมซื้อทองก้อนนะคะ เพื่อไปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ แล้วก็ไปซื้อแผ่นทองนะคะ ไปเพื่อหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ ก็อยากจะเห็นหลวงพ่อโสธรแบบที่สมบูรณ์นะคะ ว่าจะออกมาสวยงามเพียงใดนะคะ เราก็กำลังรอดูอยู่นะคะ สำหรับช่องเรานะคะ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางวัดเลยนะคะ แต่เรานะคะ ก็เป็นคนชลบุรีนะคะ ที่เราก็จะทำคลิปเพื่อโปรโมทนะคะ อ่า สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามในจังหวัดของเรานะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าบ้านเรานะคะ มีสิ่งดีๆมากมายนะคะ มันมีความพัฒนาแบบเจริญก้าวหน้า ไปแบบสู่ขั้นอินเตอร์ วันนี้นะคะก็ผู้คนมากมายนะคะ ก็แย่งกันถ่ายรูปนะคะ สนุกสนานไปอีกแบบเลยนะคะ ไม่ว่ากัน